ตายมาครั้งหนึ่งแล้วก็มาเป็นตอนนี้ ปี 59
เป็นตั้งแต่เด็กครับ เป็นตั้งแต่ตอนอยู่ป.4 แล้วครับ
ตอนอยู่ป .4 รอดตายมาครั้งหนึ่งมา
โรคอะไรโรคอะไร
รอดตายมาครั้งหนึ่งเป็นโรคอะไรแม่
ไม่ตอนเป็น
เป็นโรคอยู่ในท้อง <laughs> เดี๋ยวนี้กินข้าวไม่ได้ผะอืดผะอม
อยู่ในท้องครับอยู่ในตัวครับ
ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในท้อง
เจ้าค่ะ
ทุกวันนี้ยังอยู่ป่ะ
อยู่ว่าทุกวันนี้ยังอยู่ไหมยังเป็นอยู่ไหม
ก็ยังอยู่เป็นอยู่
ยังเป็นอยู่ครับ
มันวิ่งไปวิ่งมาหรือมันนิ่งๆเฉยๆบางทีบางครั้งก็วิ่ง
มันบางทีมันก็วิ่งไปวิ่งมา กินข้าวไม่ได้บางครั้งก็กินไม่ได้กินข้าวต้มกินโจ๊กบางทีก็อืด
ครับ
กินของแข็งไม่ได้
ผะอมก็จะอ้วก เจ้าค่ะ
กินไปแล้วมันผะอืดผะอมมันจะอ้วกอ่ะหลวงพ่อ
มันจะอ้วก
เข้าใจแต่ว่า แล้วบางครั้งก็ กินของแข็งไม่ได้หรือว่ากินไม่ได้เลยตลอด
กินไม่ได้เลยมา 2-3 เดือนแล้ว
กินได้แต่พวกโจ๊กข้าวต้ม
กินแต่โจ๊กข้าวต้ม
กินข้าวไม่ค่อยได้มา 3-4 เดือนแล้วกินได้แต่โจ๊กกับข้าวต้มอะไรประมาณนี้ กินอาหารเข้าไปก็แน่น ผะอืดผะอม
อ้าว
นี่ยังเป็นอยู่
มีแท้งหนึ่งคน
มีแท้งหนึ่งคนเจ้าค่ะค่ะ
ใช่ไหม แท้งหนึ่งคน
เจ้าค่ะ
แกงนี่แหละก็ทำให้
ท่านเทวดา แท้งหนึ่งคนทำให้มีปัญหา จุกเสียดแน่นท้อง อย่างเดียวหรือว่าอย่างอื่นมีร่วมผสมด้วย กรรมเก่า
เห็นอย่างนี้ท่านเอ๋ย มีกรรมเก่าเลยนั่นแหละหนา เด็กก็ด้วยนั่นแหละค่ะ กรรมเก่าหนาด้วยแลท่านเอ๋ย
กรรมเก่าคืออดีตชาติใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าว
กินยาอย่างก็บ่ถือเจ้าค่ะหาหมอใจบ่ไม่มีหมอสิไปหาแล้วหมอจนเบิดทุกโรงพยาบาลแต่
กินยาอะไรก็ไม่ถูกครับไปหาหมอไม่รู้จะไปหาหมอที่ไหนแล้วครับ
เงินก็หมดไปก็
เงินก็หมด
เยอะ
อดีตชาติเป็นกรรมอะไรท่านเทวดา
จนว่า
เป็นกรรมอย่างนี้แหละท่านหนา อันมนุษย์นี่แหละครับทำกรรมร่วมกันนั่นแหละเคยหมั่นไส้ใครไว้กันนั่นหนอทำเขาได้ไม่ดั่งใจนั่นแหละพอ ให้หมอผีหนอเสกของเข้าท้องแล
เล่นของใส่คนเข้าท้อง ถือว่ามีอาจารย์ดี
ตอนนี้ผีก็อยู่ในตัวเอ๋ย
ถือว่ามีหมอผี
ตอนนี้ดวงวิญญาณอยู่
ข้ามภพชาติเลยนั่นแหละหนา ผียังอยู่ในตัวแหละครับวิ่งไปวิ่งมาในตัวแล
เพราะอดีตชาติใช้เขาชาตินี้เขาก็ตามมาอยู่ในตัวใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพ่อผีเลยนั่นแหละหนา ไม่รู้จะไปหาใครค่ะ ก็มาหาเจ้าของต้นเรื่องแล
อ้าวเคยใช้งานกัน เขาก็ทำบาปทำกรรมเพราะเธอเขาก็เลยกลับมาหาเธอ ฝังอยู่ในท้องเธอ
ไม่รู้เรื่องนะคะหนูไม่รู้เรื่องค่ะ
เจ้าค่ะ
หนูไม่รู้เรื่องไปเขาได้ไง
ไม่รู้เรื่องค่ะ
แล้วหนูไม่รู้เรื่องไปเขาได้ไง
เขาใช้ให้ไปค่ะ
เขาใช้ให้ไปเขาไปจ้างหมอผีหรือเขาเสกของเขาเอง
จ้างหมอผีค่ะ
จ้างหมอผีต่างหากเหมือนกับมีอาจารย์ดีหมอผีดีอยู่ในตัวใช่ไหม
ค่ะ
เอาเธอไปใส่คนนั้นคนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเธอจะไม่ไปอยู่กับคนนั้นคนนั้นไปเลยอ่ะ
หนูไม่รู้หนูต้องกลับมาหาเขาค่ะ
หมดฤทธิ์หมดเดชก็ต้องกลับมาที่เดิมเหรอ
ค่ะ
คือ
ย้อนกลับ
เพราะว่ามันตีกลับ
ตีกลับ
ของเขาเรียกว่าของตีกลับ
ของมันตีกลับ
หลวงตาช่วยหนูด้วยค่ะหนูอยากกลับไปหาแม่หนูค่ะ
อยากกลับไปหาแม่
แม่แท้ๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
เขาต้องบวชให้กี่วัน
เขาบอกให้หนูได้เหรอคะ
บวชได้ไหมแม่
บอกมาก่อนเลย
เขาไปได้ไหมคะนี่หนูก็อยู่มากับเขาก็2 ชาติแล้วนะคะ
อยู่กับเขามาสองชาติแล้วครับ อยู่กับเนี่ยมาสองชาติแล้วครับ
อยู่ประถมชาติแล้วอยากจะแยกย้ายไหม
อยากไปค่ะหนูอยากกลับหาแม่หนู
อยากกลับไปหาแม่
อยากไปหาแม่แล้ว เธอชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ดาจ้ะ
ดา ดาเป็นผีติดตัวประจำตัวเขาเลยใช่ไหมเขาผอมเขาแห้งเขาแรงน้อย
ค่ะ หนูสูบกินเองค่ะ
ดวงวิญญาณสูบกินค่ะ
เธอไม่รู้กินอะไรก็กินเลือดเนื้อเชื้อไขมาเลยใช่ไหม
มันเป็นของกินที่หนูต้องกินค่ะ
ใช่ไหม ทั้งดูดทั้งควักกินเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่ต้องไปหากินที่อื่น
ค่ะ
หากินง่ายๆในตัวเลย
ค่ะ
พวกเธอก็ต้องเป็นว่าเธอก็ต้องเป็นปอบอะเด้ใช่ไหม
หนูไม่ใช่ปอบค่ะ
เธอเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นผีค่ะ
ผีเฉยๆ
ผีเฉย
ไม่มีตำแหน่งติดตัวเหรอ
ๆค่ะ
ผีกระสือไม่ใช่ ปอบไม่ใช่
หนูก็กลัวผีกระสือ
<coughs> มันจะกินเธอเหมือนกัน
ค่ะ
โอเค
หนูออกไปไม่ได้หนูต้องอยู่ที่นี้กินตรงนี้ค่ะ
แต่เธอไม่ปอบใช่ไหม
ไม่ปอบหนูก็กลัวปอบ
กลัวมันจะกินเธอเหมือนกัน แล้วเธอจะให้ตำแหน่งอะไรเนี่ยผีอะไรเนี่ย
ผีเฉยๆ
ผีเฉย
ผีเฉยๆตำแหน่งว่าผีเฉยๆผีไม่มีสังกัดใช่ไหม
ๆดาวผีเฉย
แต่ก็ต้องกินไส้มันใช่ไหม
กินเลือดกินมูกกิน
กินเลือดกินเนื้อกินหนองมัน
ๆกินเลือดกินมูกกินอะไรได้อยู่ข้างใน
มีอะไรให้กินก็กินหมด
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ปอบ คนละประเภท
ค่ะ
แต่ไม่รู้จัดเป็นกวดหมวดหมู่อะไรดีเอาเป็นผีเฉยๆกินตับกินไตด้วย
ค่ะ
ตามนี้กินเหมือนปอบแต่ไม่ใช่ปอบ
ค่ะ
เอาไงดีดาเธอจะไปเกิดไม่เกิด
ไปค่ะอยากไปหาแม่ค่ะ
กลับไปหาแม่แล้วเธอกับไอเด็กน้อยอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
อยู่ค่ะ
มันก็อยู่กับเธอเหรอ
ก็อยู่ข้างๆหนูนี่ค่ะ
แล้วมันกินอะไรเหมือนเธอเปล่า
ค่ะ
มันก็กินด้วย
ค่ะก็หนูชวนมันกินค่ะ
ไม่มีเพื่อนกินก็ชวนมันกิน มิน่ามันถึงผอมอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อามชื่ออะไรจ๊ะไอเด็กแท้งอ่ะ
เป็นเด็กผู้ชายค่ะ
เด็กผู้ชาย ชื่ออะไรจ๊ะ
ไอ้พงศักดิ์ค่ะ
พงศักดิ์ พงศักดิ์กินตับไตไส้พุง กินพร้อมกับดา กินทุกวี่ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
กินจนมันผอมตอนนี้เป็นไงอาการ
<chuckles>
ดีไม่มีปัญหา
ไข้ขึ้นจักหน่อยเจ้าค่ะ เพราะพระอืดพระองค์บางเมืองก็อ้วกเจ้าดีก็อ้วกกับแม่
เรี่ยวแรงยังมีครบเปล่า
บ่ค่อยมีจังไดเจ้าค่ะ <chuckles>
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยมีแรงมัน
มันจะมีได้ไงดากับพงศักดิ์
เพราะมันกินข้าวไม่ได้
ก็ไม่ได้อีก
มันกินข้าวไม่ได้มาหลายเดือนแล้วมันถึงไม่มีแรง
เธอสองคนใช่ไหมไม่ต้องให้เขากินใช่ไหม
เขาไม่กินเองค่ะ
มันไม่กินมันเองใช่ไหม
มันกินไม่ได้
ไปแล้วครับพระอืดพระอม
พระอืดพระองค์มันมีแต่จะอ้วก
กินไม่ลงกินแล้วไม่ย่อยกินแล้วแบบว่า
เจ้าค่ะ ไม่ย่อยจะอ้วกมันไม่ย่อยท้องอืดขึ้นมาแน่นออกมา
อ้วกออกมา
บางทีก็เรอออกมาถ้ากินอะไรลงไปก็เรอออกมากินนั้นเลย
เขาอยู่ข้างในมันเลย
หนูอิ่มหนูก็เลิกค่ะ
ดากับพงศักดิ์ก็พากันเลอด้วย
เพราะ
เพราะนั้นไม่ใช่มนุษย์เลอคนเดียวบางทีก็แย่งกันเลอตามนี้
ก็เลิก
อิ่มก็เลยแล้วทำให้เขากินไม่ได้ด้วย เขา <laughs> อิ่มไง
อ๋อถ้าเธออิ่มปั๊บเธอเลอมันก็ไม่ต้องกินข้าวเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตามนี้ พงศักดิ์กดา เอากี่วัน
50 วันค่ะ
30เหรอ
50
ด้วยเหตุผลอะไรมันต้อง50วัน
ด้วยเหตุผลที่หนูเป็นผีไปไม่ได้ค่ะ
เพราะผิวหรือเขาก็แค่15วันเอง10วันเอง
ไม่เกี่ยวค่ะก็มันเป็นเสกมานี่คะแล้วหลวงตาอยากให้หนูกับมันจากกันหรือเปล่าล่ะคะ
ไม่เกี่ยว เพราะเป็นผีที่โดยกระทำมาครับเลย
เธอ ทั้งหมด5อ๋อนี่เป็นผีใช้งานเขามาก่อ่น
ใช โดยกระทำมาก็เลยต้องเอาเยอะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสมราคา
ครับ50 วันนี้รวมของเด็กแล้วใช่ไหม
รวมเด็กอีก
เด็กด้วยค่ะ
รวมเด็กแล้วครับ
เด็กนั่นมันยังไม่มี เขาเรียกอะไรยังไม่ค่อยมีปัญหามากมาย เธอ30เด็ก20เป็น50วันอ้าวพร้อมเมื่อไหร่ เธอไปบวชที่ไหนลูก
บวชที่บ้านได้ไหมเจ้าค่ะ
ไปเลย
บวชที่บ้านแม่ชีได้ไหมแม่ชีน้องสาวเนี่ย ได้ไหมเจ้าค่ะ
จะบวชที่ไหนก็ได้หมดแหละครับแม่
อะไรนะ
หนูไปไม่ได้
แต่ไปไม่ได้เขาไม่รับประกันให้
อ๋อ
ไปไม่ได้เดี๋ยวมันก็มาเองแหละ
เจ้าค่ะอย่างนั้นบวชที่นี่เลยได้ไหมอย่างนั้นบวชตั้งแต่วันนี้เลยได้ไหม
ได้ก็มีเอาอะไรมาครบหรือยังอ่ะ
ตั้งใจบวชหรือเปล่า
เอาชุดขาวมา2 ชุดอยู่
เออก็แล้วแต่แม่แล้วแต่สะดวก
จ้ะ จ้ะจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมาเพราะว่ามันไกลอยู่กาฬสินธุ์นู่นนะเจ้าค่ะ
กาฬสินธุ์เหรอ
ครับ
เจ้าค่ะ
บ้านเศรษฐีวัน
<laughs> มาเลยสิวัน
มาเมื่อเช้ามาตั้งแต่เย็นวานนี้6 โมงเย็นรถตู้ไปรับมาถึงนี่9 โมงเช้าเมื่อเช้า
50 วันเอาอะไรกันบ้าง
ทั้งคืนไม่ได้นอนก็ยังอยู่ได้ก็ยังงง
พร้อม บวชที่นี่นะ
ดากับพงศักดิ์เอาอะไรบ้าง
อยู่เหมือนกัน
พร้อม
บอกมา
เจ้าค่ะ
เลย
ลุงสั่งเอาชุดเด็กค่ะ
ชุดเด็กค่ะ
ชุดเด็กกี่ชุด
ของหนูเอาชุดเด็กสาวนะคะ
ชุดเด็กสาว
เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย
จัดไว้จดไว้ด้วย อาหารการกินดากับพงศักดิ์
กินเลือดค่ะ
กินเลือด
กินเลือดค่ะหลวงพ่อ
ปอบเลยแค่นั้น
ไม่ใช่ปอบแล้วเป็นไรวะ
ไปกินเลือดไม่ได้นะ
มันเลยมีประเภทไหนอีกวะ ตั้ง
ผีเฉย
ก็เลยตั้
เด็กชายสอง
งราชวงศ์ใหม่เหรอ
ค่ะ
ไม่ปอบ
ไม่บอก
ไม่ยอมใช้ชื่อปอบเพราะว่า
ไม่ชุดเดียว
ไม่ค่อยจะมีมงคลใช่ไหมพวกปอบ
ชุดเด็กสาว
แต่พฤติกรรมไม่ต่างกัน กินเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน แต่ไม่อยากใช้ชื่อเหมือนกันอ้าว เสื้อผ้าให้มันไปชุดขาวแล้วกัน
ชุดเด็กสาวเข้าชุดเด็กสาว
ชุดเด็กขาวไปแล้วเหรอ
ครับ
งั้นก็จบ แล้วก็ปล่อยสัตว์หรือยัง
ยังครับ
ว่ามาเลย
กบ3ตัวค่ะ
กบ3ตัว
ปลาไหล10ตัวปลาหมอ10ตัวค่ะ
ปลาไหล10ตัวปลาหมอ
ลาย10หมอ10
สังฆทานครับ
2ชุดค่ะสังฆทาน
สังฆทาน2ชุด
โอเค50 วันเริ่มเลย
อาหารการกินอะไร
เริ่มวันไหนจะเริ่มวันไหน
เริ่มวันนี้เลยได้ไหมจ๊ะ
อาหารยังไม่ได้เลยหลวงพ่อ อาหารการกินเขายังไม่ได้เลยเด็กสอง
อาหาร
กินอะไรบ้างอ่ะเขาชอบกินเลือดเลือดไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้เขาบอกให้เลือดเลือดก็ไม่ได้กิน
งี้กิน ไอ้เขาเรียกอะไรวะ
ก็เหนียวส้มตำกินลาบ
กินลาบให้มันละกัน ลาบข้าวเหนียวตามนี้
ข้าวเหนียวลาบ
ข้าวเหนียวลาบ
ลาบข้าวเหนียว
แซ่บเลือดเหรอคะ
ไม่
ลาบสุกดิ
ลาบสุกนั่นแหละตามนี้ แซ่บน้ำลายไหล
แสดงว่าผีอีสาน
ผี อ้าว
ถ้าแก้แล้วสิหายบ่เจ้าค่ะแก้เสร็จแล้วจะหายใช่ไหมเจ้าค่ะ
ถ้าแก้เสร็จแล้วอะค่ะจะหายไหมคะ
แก้ก่อนแม่แล้วค่อย ถ้าแม่ไม่ตั้งใจทำมันก็ไม่หาย
ไม่มั่นใจเว้ยตั้งใจปฏิบัติได้เปล่าล่ะ
ก็
เพราะเขาเหยียบอยู่ไงเขาเอิกเอิกอักอักอยู่ไง
เจ้าค่ะ
ถ้าแม่ตั้งใจปฏิบัติแล้วครบอ่ะ
ค่ะเขาออดๆแอดแอดงอ
ถ้าไม่มีก็หาย
อย่าคืองี้
งแงงอแงก็ไม่หายค่ะ
อย่างงี้ฟังให้ดี
ก็ร่างกายไม่ดีเนาะจะให้ไม่รู้จะให้ปฏิบัติ
ฟังให้ดี
ได้แค่ไหน
ไอ้พวกทำแท้งมาเนี่ย เอาเป็นว่า ให้เขาไปเกิดได้ก็ถือว่ามีเมตตากับเขาแล้วไปทำไปฆ่าเขาเข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะ
เขาแค้นเขาโกรธ แล้วถ้าเผื่อว่าเขา สบายตัวออกไปเธอก็จะสบายไปด้วย
เจ้าค่ะ
ตามนี้
เจ้าค่ะ
ส่วนใน ผีดานั้นก็อดีตชาติเธอไปใช้งานเขาไว้
อ๋อมีสองอย่างรวมกัน ว่ามีแต่
เดี๋ยวเขาได้บุญเขาก็ไปแล้ว
ผีเด็กอย่างเดียวนี่ เจ้าค่ะ
อย่าเพิ่งมาต่อรองทำไปก่อน
แล้วลูกเมียที่ทำแท้งหนึ่งแล้วก็ผีอดีตชาติหนึ่งก็สอง
เจ้าค่ะ
คิด
คน
สอง
ชดใช้ก่อน
เจ้าค่ะ
สำนึกผิดก่อน
เจ้าค่ะ
มึงจะดีขึ้นมาเองเข้าใจเปล่า
เข้าใจเจ้าค่ะ
ไปเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่มันก็
เจ้าค่ะ
ถือว่าไม่ได้มาสำนึกผิดนี่
เจ้าค่ะ
อ่ะ
ขอโทษขออภัย
เรียบร้อย
ขอโทษขออภัยเจ้าค่ะ
อ้าวสาธุอ้าว
ที่มาตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติเจ้าค่ะ
ผีดา
ค่ะ
เขามาขอโทษเธอ
ขอโทษขออภัยเจ้าค่ะ
ยกโทษไป
รู้เท่าไม่ถึงการเจ้าค่ะ
บอกไอ้พงศักดิ์ด้วย เลิกแล้วต่อกันจะได้ต่างคนต่างมีความสุขไปได้ บ๊ายบาย
ค่ะ
จบแล้วขอบคุณท่านเทวดา วันนี้ได้โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณเทวดาน้อยใหญ่ทุกองค์จงเจริญ
สาธุ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยกล่าวลาเลยก่อนแล้วหนาถึงการต้องจากลากล่าวลากันก่อนแล จากลาก่อนนะท่านไปไม่ไกลกันหรอกหนาแค่ข้างบนบนหัวแค่นี้คราเดี๋ยวคราวหน้าลงมาใหม่อีกแล
ขอบคุณท่านเทวดาและทีมงานน้อยใหญ่จงเจริญ
มีรูปหลวงพ่อป่ะ กี่คน กี่คิว
เรียบร้อย